EP 2 นะคะป้านันจะพาทุกคนไปดูเผือกต่อนะ ว่าไอที่อยู่ในถาดเพาะก็มี แล้วก็จะพาไปดูไอที่ต้นที่เผือกอ้อยเนื้อสีม่วงนะคะ ว่าได้มาจากตรงไหนนะคะป้านันจะมาชี้แจงให้นะคะทุกคนค่ะ ไปดูกันนะคะ โอ้ย กลางคืนงูไม่อยู่ กลางคืนงูไปเที่ยวหากินแล้ว อันนี้อยู่ในถาดเพาะอยู่เลย อันนั้นอยู่ในถุงที่เป็นสีน้ำตาลนะ ไม่ได้ลงดินทีนะคะ ที่ลงดินอยู่หลังบ้าน อันนี้สีม่วง สีม่วงเข้มเห็นไหม สวยมาก ทุกคนป้านันภูมิใจมากเลยรู้ไหม เมื่อกี้ป้านันอัดคลิปแล้วแหละ แต่ว่าคลิปป้านันหายแล้ว มันไม่บันทึกให้ เพราะว่าเมมเต็ม คนอย่าเพิ่งรำคาญป้านันเนอะ ป้านันจะเอาลงไปเก็บไว้ใน Facebook เนาะ เดี๋ยวมันก็จะได้เตือนมาให้เราว่ารูปเราอยู่ในนั้นนะคะทุกคน ป้านันก็เสียดายเลยรู้ไหม หน้าเผือกหน้าซีดดูสิ กินทุเรียนไปแล้วร้อน <laughs> กินทุเรียนไปแล้วร้อน น้องเขาให้มา คือมีคนไปถามซื้อที่เขา แต่เขาอะโยนมาให้ป้านันบอกว่าที่ป้านันมีเยอะที่สุดแล้ว ป้านันจะดูแลให้ดีที่สุดนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ป้านันค่อยมาส่องหน่อให้ดูดีๆเนอะ เพราะว่าตอนนี้มันมืดแล้ว พรุ่งนี้ป้านันจะมาส่องหน่อมันให้ดูชัดๆนะคะ หน่อเยอะ เมื่อกี้ป้านันถ่ายไปแล้วแหละ แต่ว่าคลิปมันถูกลบไปแล้ว ป้านันขอบคุณน้องศิรนันท์นะคะ ขอบคุณมากๆ ที่ไว้ใจพี่แล้วก็มอบหัวเป็นหัวใหญ่ๆเลยเอามาให้พี่นะคะ มอบให้พี่นะคะ เดี๋ยวพี่จะดูแลให้ดีที่สุดนะคะ พี่จะดูแลให้ดีที่สุด น้องบอกว่าน่าจะมีที่พี่นันนี่แหละ ที่จะมีเยอะที่สุดแล้วค่ะ พี่จะขยายให้มันเยอะนะคะ ยังไม่ขายนะ จะขยายให้เยอะก่อน แล้วก็ค่อยมาทยอยจำหน่ายทีหลังนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่ขายนะคะ ยังไม่ได้ขายเลย หน่อยังไม่มีขายนะคะทุกคน ให้ป้านันขยายก่อนเนาะ สีม่วงเข้มอ่ะ มันดีตรงที่แค่สีเขาก็กินขาดแล้วนะคะ ขนาดเผือกเราอ่ะ เผือกทั่วไปเราอ่ะ เวลาจะทำขนมอ่ะ เราก็ยังต้องเพิ่มสีใช่ไหม อันนั้นคือเขาจะเข้มเลยนะคะ เข้มเลยนะ เป็นสีม่วงแบบเข้มๆเลยนะคะทุกคน นั่นแหละป้านันภูมิใจตรงนั้นมากนะคะ เดี๋ยวป้านันจะดูแลให้ดี ป้านันก็ยังไม่ได้ชิมหรอก มันจะเหนียว น้องบอกว่าเหนียว เหนียวมันกว่าเผือกอ้อยสีขาวนะคะ แต่ว่าเผือกอ้อยสีขาวอ่ะ ต้องไว้ให้มันนานๆก่อน มันถึงจะมันนะคะ ถ้าไม่ค่อยนานอ่ะ 6 เดือน ประมาณ 6 เดือนอ่ะ ยังไม่มันเท่าไหร่นะ ต้องเป็น 9 เดือนอ่ะ มันถึงจะออกมันๆนะคะทุกคน แต่มันก็ทำอาหารได้ มันก็ทานสดได้เนาะ ถ้ามันจะมันแบบ ถึงเผือกไอเนี้ยสีม่วงอ่ะ มันทานแบบกรอบได้ ทานแบบดิบได้ ทานแบบสุกได้นะคะ ถ้ามันจะเหนียวเหมือนเผือกธรรมดาทั่วไปที่มันเหนียวหนึบๆนั้นมันก็คงทานสดไม่ได้เนาะมันจะเหนียวนะคะ อันนี้คือเขาทานสดได้ด้วยป้านันชิมแล้ว ชิมแล้วค่ะ หอม หอมแล้วก็มันนะคะ หอมแล้วก็มัน แต่ก็ยังไม่ได้กินเป็นชิ้นเหมือนเผือกที่ป้านันปลูกเนาะเผือกอ้อยที่ป้านันปลูกอ่ะป้านันจะชิมเป็นชิ้นเลยนะคะ กัดกินเป็นแบบเหมือนอ้อยเหมือนอะไรแบบนี้เลยนะคะกัดกินได้เลย แต่เผือกสีม่วงเข้มยังไม่ได้ชิมนะคะ ทุกคนค่ะ ยังไม่ได้ชิม แต่ป้านันจะดูแลให้ดีที่สุดนะคะ ไว้ใจป้านันได้ เมื่อกี้มาเอาหนอนตรงเนี้ยแหละออกไป มันกินใบอันนี้แหละ ใบสีม่วงเข้มนี่แหละ มาเอาออกไปแล้วนะคะ ค่ะป้านันฝากติดตามด้วยเนอะวันนี้มาส่องบรรยากาศให้นิดหน่อย แล้วก็มาส่องเผือกให้นิดหน่อยนะคะ ทุกคน มาส่องเผือกให้นิดหน่อย มาส่องบรรยากาศให้นิดหน่อย ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณน้องจิรนันท์แล้วก็ขอบคุณแฟนเพจของป้านันด้วยนะ ขอบคุณแฟนๆใน Facebook ของป้านันด้วย ขอบคุณทุกคน ขอบคุณกำลังใจที่ให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ยินจมใหญ่ๆน้ำๆค่ะไหมซุงค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ